สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สวนจ่าแสงโมเดลนะครับวันนี้ผมจะพามาทำ ปุ๋ยหมักชีวภาพนะครับจากใบก้ามปูนะครับ อันนี้คือใบก้ามปูที่ ผม หามาได้หน้าสวนนะครับ ก็รวมๆกันไว้นะครับก็เกือบ2 เดือนนะครับที่ผมรวบรวมไว้มีทั้งใบเก่าและใบใหม่ นะครับแต่ตอนนี้กำลัง กลับกองนะครับกลับกองก็คือเอา ที่หมักก่อนหน้านี้แล้วนะครับขึ้นมาไว้ข้างบนนะครับ ส่วนที่มาใหม่นะครับก็ยังเป็นสีเข้มๆอยู่ก็ <coughs> นะครับก็ไว้ด้านล่างนะครับตอนนี้กำลังกลับกองขึ้นมานะครับ จะสังเกตได้ง่ายนะครับก็คือ ปุ๋ยหมักใบก้ามปูที่เราหมักไปก่อนหน้านี้แล้วจะออกดำๆ เห็นไหมครับกำลังเกลี่ยขึ้นมา ดำๆก็ กำลังย่อยสลายนะครับเพื่อเป็นดินปลูกนะครับตอนนี้ ผมก็กำลังจะนะครับกลับกองขึ้นมานะครับ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ ก็ต้องใช้เวลาหน่อยนะครับ เยอะนะครับเยอะดูนี่เราขึ้นมานะครับ เกือบ2 เดือนที่สะสมมาเรื่อยๆนะครับใบก้ามปูก็ได้มาจาก หน้าสวนนี่แหละครับผมเก็บ นะกวาดสวนแล้วก็รวบรวมไว้ กองนี้จะมีเฉพาะใบก้ามปูนะครับ เฉพาะใบก้ามปูที่ผมรวบรวมไว้ นะครับ ปุ๋ยนี่ก็ เราก็จะเอามาใช้ประโยชน์ก็คือมาเป็นดินปลูก นะใส่ต้นไม้พืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับนะครับ ได้ผลดีนะครับ ผมทดลอง จริงครับ นะครับทดลองจริง ทำจริงใช้จริงแล้วก็ได้ผลจริงครับ ก็ค่อยทำไปนะครับ หลังจากที่เรากลับกองแล้วก็คงจะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมกับน้ำแล้วก็เท นะครับเทให้ ชุ่มชื่นนะครับให้มัน ชุ่มชื่นตลอดเวลานะครับต่อไปก็จะมีผ้ายางมาคลุมนะครับผมก็จะผ้ายางคลุม เพื่อให้มันจะ ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็จะไปทำการย่อยสลายใบไม้ที่มัน แห้งนะครับ ครับตอนนี้ผมก็จะผสมนะครับ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปครับ ผมเทขวดนึงเลยนะครับ ไม่ต้องไปประหยัดมัน น้ำก็ถังนึงนะครับ ประมาณ 20-30 ลิตรนะครับ ตอนนี้ก็จะเอาผสมกับน้ำ ผสมกับน้ำเสร็จแล้วก็จะ เทราดให้ทั่ว นะครับ ทีนี้เราก็เทจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปแล้วนะครับ ก็เติมน้ำลงไป นะครับ ในการหมักนี่ก็ ผมจะ เอาไว้ นะครับแต่ถ้าทำในว่างก็7 วันถึง 10 วันนะครับ มาเปิดแล้วก็ลด น้ำผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง นะครับ7 ถึง 10 วัน แต่ส่วนตัวผมแล้วก็คงประมาณสัก2 อาทิตย์นะครับ เพราะว่า ไม่ค่อยได้อยู่นะครับ อันนี้ก็ระหว่างรอเติมน้ำนะครับ แล้วก็ กลับกองขึ้นมานะครับให้ทั่วนะครับ ที่อยู่ด้านล่างก็หมักหมมนะครับ ก็จะเป็น ย่อยสลายเร็วกว่าอยู่ข้างบนนะครับ เพราะว่าข้างล่างมันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา นะครับ เป็นสาเหตุที่เราต้องกลับกองขึ้นมานะครับ เอาด้านบนไปอยู่ด้านล่าง ด้านล่างมาอยู่ด้านบนนะครับ ตอนนี้ก็ แล้วก็ได้ผสมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับต่อไปก็จะเป็นการ รดน้ำให้ทั่ว ทั่วกอง ปุ๋ยหมักเรา นะครับ ย้ำนะครับเป็นใบก้ามปูล้วนๆนะครับ กองนี้นะครับ ใบก้ามปู นะครับ อยู่ที่บ้านผมเรียกต้นสำฉานะครับ เป็นปุ๋ยชั้นดีเลยนะครับ ไม่ผสมสารเคมีใดๆทั้งสิ้นนะครับ แต่ปุ๋ยหมักเราก็ทำเองนะครับ ตอนนี้ก็รอให้มันย่อยสลายนะครับเพื่อเป็นการเป็นดินปลูกแต่ส่วนตัวผมแล้วถ้าเป็นย่อยสลายเสร็จแล้วก็จะ นำปุ๋ยคอกมาผสม แล้วก็นำไป ผสมดินปลูกได้เลยนะครับ แต่ถ้าจะมีคลิปต่อๆไปที่ในการร่อนนะครับต้นตะกร้าร่อนเพื่อจะเอาเศษที่มันละเอียดนะครับ ผสมกับปุ๋ยคอกแล้วก็ไปปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับ ส่วนที่มันไม่ละเอียดที่เราร่อนนะครับ ก็คงจะเอาหมักต่อไปนะครับ แล้วก็หา ใบกะปูมาเรื่อยๆนะครับ มันจะหล่นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวถ้ายังไงถ้ามันได้ผลแล้วผมจะเอาคลิปที่ มันเป็นดินปลูกนะครับ ที่มันย่อยสลายแล้วนะครับ มาให้ชมดูนะครับ ตอนนี้เมื่อรดน้ำเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาผ้ายางนะครับเก่าๆนะครับ เป็นผ้ายางปูพื้นนี่แหละครับ มันเป็นผ้ายางเก่าที่เขาเอา ปูบ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับ ผมก็เลยมาคลุมไว้ นะเพื่อให้รักษาระดับในการ ปรับอุณหภูมิให้มันชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลานะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับสวนจ่าแสงโมเดลครับมีช่องทางเพจสวนจ่าแสงโมเดล แล้วก็ Facebook นะครับสวนจ่าแสงโมเดลครับ ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมนะครับ เพื่อประโยชน์ในการทำเกษตรต่อไปครับ ขอบคุณครับ